สวัสดีครับ พบกับช่องป้ายหนัง Studio วันนี้ผมภาพยนตร์น่าดูจากทาง Netflix มาแนะนำให้รับชมกันอีกแล้ว ภาพยนตร์เรื่อง Don't Look Up แต่ก่อนจะไปรับชมกัน ผมขอหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาหนังได้เล่าถึงเคท ดีบีแอสกี้ เธอเป็นนักศึกษาปริญญาเอกคณะดาราศาสตร์ ขณะที่เธอทำการสำรวจดวงดาวอยู่ เธอก็ได้เจอกับวัตถุบางอย่างที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ เคทได้ดูรูปบนหน้าจอก็พบว่ามันคือดาวหาง เธอดีใจมากกับการค้นพบครั้งนี้ เคทได้ชวนทุกคนฉลอง และดร.มินดี้แรนดัลอาจารย์ประจำวิชาดาราศาสตร์ก็ได้พูดว่าขอฉลองให้กับดาวหาง ดี บี เอส กี้ ตั้งตามชื่อของเคทเลยละกัน เพื่อนในทีมของเธอได้ถามดร.มินดี้ว่าเราจะหาความเร็วในวงโคจรได้อย่างไร ดร.มินดี้ ได้คำนวณหาความเร็ว และให้เคทช่วยบอกพิกัดตัวเลขดาวหาง เคทได้พูดว่า ทำไมตัวเลขปฏิทินดาวเคราะห์ถึงลดลงเรื่อยๆ ดร.มินดี้ได้ฟังที่เคทพูดก็ตกใจสิครับ เหมือนด็อกเตอร์จะรู้อะไรบางอย่าง แล้วก็ได้พูดว่า คืนนี้พอก่อนนะทุกคน และทุกคนก็ได้แยกย้ายกันกลับไป เหลือแต่เคทที่ดร.มินดี้ให้อยู่ต่อ จากนั้นดร.มินดี้ได้โทรไปหาดร.คันเดอร์ และเล่าให้ฟังว่า เขาพบตัวเลขวงโคจรแปลกๆของดาวหางที่เพิ่งค้นพบ ดร.คันเดอร์ได้โทรไปหาดร.โอเกลทอส หัวหน้าสำนักงานประสานงานพิทักษ์โลกเพื่อแจ้งเรื่องดาวหางให้ทราบ ดร.ถามว่า เรื่องนี้ร้ายแรงแค่ไหน ดร.มินดี้ได้ตอบว่า จากการคำนวณดาวหางจะชนโลกอีก หก เดือน สิบสี่ วัน ขนาดของมัน ห้าถึงสิบ กิโลเมตร เหตุการณ์ระดับสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ ดร.โอเกลทอสฟังแล้วก็เครียดเลยสิครับ เลยให้ดร.มินดี้และเคทไปเจอเขาที่ ดี ซี และให้ขึ้นเครื่องบินที่ฐานทัพอากาศฮิกแคม ทั้งสองก็ได้มาถึงที่ทำเนียบขาวและได้พบกับดร.โอเกลทอส ทั้งสองนั่งรอเข้าพบประธานาธิบดีที่ทำเนียบขาว หลังนั่งรอเป็นเวลา เจ็ด ชั่วโมง ก็ยังไม่ได้เข้าไปพบประธานาธิบดีและเจสัน ลูกชายประธานาธิบดีก็ได้มาบอกว่าเสียใจด้วยนะคืนนี้ พวกคุณยังพบประธานาธิบดีไม่ได้ ดร.มินดี้และเคท ก็บ่นในใจว่า แล้วจะให้กูนั่งรอทำไมเนี่ย แถมยังเสียตังค่าขนมอีก เจสันได้ให้ทั้งสองกลับไปพักที่โรงแรม เช้าวันรุ่งขึ้น ดร.มินดี้และเคท ได้มาพบประธานาธิบดีเจมี่ ได้ให้เวลาแค่ ยี่สิบ นาที เคทเลยเล่าให้ประธานาธิบดีฟังว่า เธอได้พบกับดาวหางขนาดใหญ่ มีขนาด ห้าถึงสิบ กิโลเมตร แล้วจะพุ่งชนโลกอีก หก เดือน สิบสี่ วัน ดร.มินดี้ได้อธิบายต่อว่า ดาวหางจะพุ่งชนโลกที่มหาสมุทรแปซิฟิก และจะเกิดเป็นภัยพิบัติเป็นคลื่นสึนามิหลายกิโลเมตร โหมขึ้นทั่วทั้งโลก ความรุนแรงถ้าเทียบกับระเบิดฮิโรชิมะก็ประมาณ หนึ่งพัน ล้านลูก เกิดแผ่นดินไหวขนาด สิบถึงสิบเอ็ด ริกเตอร์ เจมี่ถามว่าเรื่องนี้ชัวร์แค่ไหน ดร.มินดี้ตอบอย่างมั่นใจไปว่า เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ โหโห เจมี่ก็พูดว่า เรื่องดาวหางพุ่งชนโลกเนี่ยให้นิ่งๆไว้ก่อน ตอนนี้ฉันสนใจเรื่องเลือกตั้งมากกว่า ก่อนทั้งสองจะกลับ เจสันก็จะพูดย้ำว่า ตอนนี้ให้อยู่แบบนิ่งๆ แล้วก็เนียนๆไปก่อน ดร.มินดี้และเคทก็บ่นในใจว่านั่นมันดาวหางชนโลกเลยนะเว้ย จะให้อยู่นิ่งๆเนียนๆได้ไง หลังจากออกจากทำเนียบมา โอเกทอสก็ได้คุยกับมินดี้และเคทว่าต้องบอกความจริงเรื่องนี้กับทุกคน และแนะนำให้สองคนไปออกสื่อ ตัดมาที่งานเปิดตัวของแบชได้เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ โดยมี ซี อี โอ ชื่อว่าปีเตอร์อิโซเวลได้พูดถึงมือถือที่สามารถเติมเต็มความรู้สึกของผู้ใช้งาน เสมือนมีคนข้างๆเราประมาณนั้น วันรุ่งขึ้น ดร.มินดี้และเคทได้มาที่สำนักข่าวนิวยอร์กเฮรัลด์ก่อนเข้ารายการ ดร.มินดี้แกก็มีอาการเกร็งตื่นเต้นที่ได้ออกรายการทีวีแทบจะหายใจไม่ออกเลยทีเดียว ตัดมาที่ครอบครัวของมินดี้ ลูกๆก็พูดว่าพ่อพูดได้อยู่แล้ว แค่ต้องหายใจ ระหว่างที่สัมภาษณ์อยู่ พิธีกรรายการบรีและแจ็ค ได้ถามถึงสิ่งที่ค้นพบ เคทได้พูดถึงการค้นพบดาวหางดวงใหญ่ที่มันกำลังพุ่งมาที่โลก แต่แล้วนักข่าวก็ถามว่ามันมีขนาดใหญ่แค่ไหน เธอตอบไปว่า มีขนาดกว้าง ห้าถึงสิบ กิโลเมตร แล้วแจ็คก็ได้แซวว่า ให้มันพุ่งไปชนที่บ้านของแฟนเก่าเลยได้ไหม เคทได้ฟังแบบนั้น ก็สติหลุดกลางรายการ และพูดขึ้นว่าทุกคนกำลังจะตายห่ากันหมดแล้ว แล้วก็ออกจากรายการไป หลังจบรายการ บีได้ชวนดร.มินดี้ไปดื่มหลังเลิกงาน แต่มินดี้ก็ตอบปฏิเสธไป แต่ในใจก็คงเสียดายแหละครับ และทั้งคู่ก็ออกมาฟังเรตติ้ง เรื่องที่ทั้งสองเล่าไป ดูเหมือนว่าไม่มีใครเชื่อ แถมยังมีคนเอารูปของเคทไปทำล้อเลียนลงในโซเชียลต่างๆอีก แล้วที่แย่ที่สุดคือ แฟนของเธอขอเลิกและได้พาดหัวข่าวว่า ผู้หญิงบ้า คนที่คิดว่าเราจะตายกันหมด คนนั้นน่ะ ผมเคยนอนกับเธอแล้ว เคทเสียใจมาก ตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนยังไม่รู้ว่า เอฟ บี ไอ กำลังรอจับพวกเขาอยู่ มินดี้ เคท โอเกลทอส ทั้งหมดถูกพาตัวมาที่ทำเนียบขาว เพื่อพบประธานาธิบดี เจมี่พูดว่าฉันไปเช็คข้อมูลทั้งหมดแล้ว มันเป็นความจริง เดี๋ยวฉันจะจัดแถลงข่าวด่วนและพูดถึงดาวหางที่กำลังพุ่งเข้ามาที่โลกอีกประมาณ ห้า เดือน และเราได้วางแผนรับมือไว้แล้ว เราจะใช้ยานอวกาศและดาวเทียมส่งนิวเคลียร์ขึ้นไป และระเบิดดาวหางดวงนั้นซะ และในภารกิจครั้งนี้ คนนำทีมก็คือดร.มินดี้ เคท และผบ.เบเนดิกต์ ดราร์ข่าวเรื่องดาวหางก็ได้ดังไปทั่วทั้งโลกและในโซเชียล ทำให้ประธานาธิบดีได้รับคะแนนความนิยมเพิ่มขึ้น แล้วนั่นเป็นความต้องการของเจมี่อยู่แล้ว ส่วนดร.มินดี้ ก็จะกลายเป็นคนดังที่คนทั้งโลกรู้จัก และได้ถูกรับเชิญไปออกในรายการ บรีได้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ผู้คนทั้งโลกกำลังหวาดกลัวอยู่ ด็อกเตอร์จะบอกเขาว่ายังไงดี มินดี้พูดว่า ตอนนี้เรามีคนที่เก่งที่สุด ฉลาดที่สุด มาทำงานนี้ ผมเห็นแผนงานแล้ว มันเชื่อถือได้ครับ และแล้วทั้งสองก็อารมณ์พาไป ด็อกเตอร์มินดี้และบีก็ได้แอบกินกัน แหม ก็สวยแซ่บซะขนาดนี้ ใครจะอดใจไหว ตัดมาที่เคท และด็อกเตอร์โอเกทอสทั้งสองได้คุยกับวุฒิสภาถึงเรื่องดาวหาง แต่ดูเหมือนเขาจะไม่เชื่อ และแล้ววันที่คนทั้งโลกรอคอยก็มาถึง วันนี้เป็นวันปล่อยยานอวกาศ ประธานาธิบดีเจมี่ได้กล่าวขอบคุณผบ.เบเนดิกต์ ดราร์ขอบคุณแทนคนทั้งโลกที่ได้เป็นตัวแทนในการช่วยโลกไประเบิดดาวหาง เบเนดิกต์ ดราร์ก็กลายเป็นพระเอกขึ้นมาทันทีเลย เจมี่ได้ให้เกียรติด็อกเตอร์มินดี้เป็นคนออกคำสั่งภารกิจนี้ มินดี้ได้พูดถึงพลเมืองชาวโลกทุกคนว่าภารกิจนี้ยาก ที่จะเป็นไปได้ตามทฤษฎี แต่ด้วยการนี้เราจะปล่อยยาน ตอนนี้ได้เริ่มนับถอยหลัง ยานกำลังพุ่งขึ้นไป ทุกคนทั่วโลกต่างดีใจกับภารกิจนี้ ตัดมาที่ห้องประชุม ขณะที่ทุกคนกำลังดีใจกันอยู่ ปีเตอร์มันก็เดินเข้ามาขัดจังหวะพอดี และได้ให้เจมี่ออกไปคุยข้างนอก และให้เธอยกเลิกภารกิจนี้ซะ ประชาชนข้างนอก ที่กำลังดูยานอวกาศอยู่ก็ได้พูดว่ายานกำลังเลี้ยวกลับเข้ามาเล่นสนักข่าวและประชาชนงงกันเลยทีเดียวว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น หลังยกเลิกภารกิจพิชิตดวงดาว ดร.มินดี้ เคท และดร.โอเกลทอสได้ถูกขังไว้ในห้อง ก็งงสิครับ เมื่อกี้ยังดีกันอยู่เลย เจสันได้เดินเข้ามา และได้พูดกับดร.มินดี้ว่าคุณได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาทำเนียบขาวด้านวิทยาศาสตร์ เจสันได้พาดร.มินดี้ไปที่ห้องประชุม ปีเตอร์ได้พูดว่าบนดาวหางนั้นมีแร่ธาตุที่สำคัญและหายากคิดเป็นมูลค่าประมาณ สามสิบสอง ล้านดอลลาร์ และถ้ารวมโลหะอื่นๆเข้าไปด้วย ก็จะมีมูลค่าถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ เมื่อดร.มินดี้ฟังแผนของเจมี่กับปีเตอร์ ก็รู้สึกว่า มันต้องมีอะไรแน่ๆ มินดี้ได้เดินเข้ามาตามเคทและด็อกเตอร์โอเกทอสทุกคนเรามีเรื่องต้องคุยกัน พวกเขาได้นั่งคุยกันในร้านอาหาร มินดี้ได้เล่าให้โอเคทอสและเคทฟังว่าแบดจะใช้เทคโนโลยีโดรนสำรวจบินขึ้นไป ขุดแล้วฝังระเบิดลงไปในดาวหาง แรงระเบิดจะทำให้ดาวหางมีขนาดเล็กลงประมาณ สามสิบ ชิ้น โดรนจะช่วยชะลอความเร็วให้ชิ้นส่วนดาวหางตกลงในมหาสมุทรแปซิฟิก เคทได้ขึ้นเสียงว่าตอนนี้มันชิบหายไปแล้ว ทุกคนในร้านเริ่มหันมามอง แล้วได้ถามความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น เคทก็เลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยสิครับ ว่าผู้คนรวย พวกเขาเจอทอง เจอเพชร เจอแร่ธาตุมหาศาล พวกเขาจะปล่อยให้มันชนโลก เพื่อให้คนรวยที่มีแค่หยิบมือเดียว รวยขึ้นไปอีก และแล้วภาพตัดครับ ในร้านก็เกิดจลาจลขึ้น เคทได้ถูก เอฟ บี ไอ กล่าวหาว่า เผยความลับด้านความมั่นคงของประเทศว่าปลุกปั่นทำให้เกิดการจลาจลให้งดปรากฏตัวออกสื่อ ห้ามพูดพาดพิงถึงดาวหาง ดี บี เอส กี และมือถือแบสเซลูล่า เคทเลยยอมรับผิดเพื่อให้เรื่องจบๆไป และเคทก็ได้กลับไปหาพ่อและแม่ที่บ้าน ตัดมาที่ด็อกเตอร์มินดี้ เขาได้กลับมาที่ห้องกับบี แล้วไม่รู้เลยว่าจูน ได้นั่งรออยู่ที่ห้อง เมื่อเปิดไฟ มินดี้ถึงกับตกใจ มินดี้เลยพูดขึ้นว่า จูจูน มาทำอะไรที่รัก จูนตอบว่า มีรางสังหรณ์น่ะ มินดี้พูดว่า เราไปคุยธุรกิจสำคัญกันมา มินดี้พูดยังไม่ทันจบ บีก็ได้พูดแทรกขึ้นมาว่า ฉันกับแรนดัล เราจะคบกันและมีความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไป แรนดัลจะพูดว่า จูน บางครั้งชีวิตมันก็ซับซ้อนน่ะ จูนไม่ได้ยินแบบนั้นก็พูดว่าลาก่อนแรนดัล แล้วเธอก็พูดประชดว่าพ่อมันไปเอากับผู้หญิงในทีวีแล้ว ตัดภาพมาที่เคท ตอนนี้เธอทำงานเป็นแคชเชียร์ในร้านสะดวกซื้อ แล้วเธอก็ได้เจอกับแฟนคลับที่ชอบเธอ พวกนั้นดูปลื้มเธอเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้ชวนเธอไปเล่นสเก็ตกับปุ้นยาหลังเลิกงาน ตัดภาพมาที่ปีเตอร์ ได้พาด็อกเตอร์มินดี้และเจมี่มาดูโดรนหุ่นยนต์สำรวจและควบคุม ชื่อว่าพรีโม มินดี้ด้วยความสงสัยได้ถามปีเตอร์ว่าการทำภารกิจครั้งนี้ได้ทำเพื่อธุรกิจของเขาหรือเปล่า เพราะอยากให้มีกรรมการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบดู ปีเตอร์ก็ตอบกลับไปว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมบ้าง แต่ผมรู้เกี่ยวกับตัวคุณทุกเรื่อง ทำให้มินดี้ถึงกับหน้าเสียแล้วจิตตกเลยทีเดียว เพราะปีเตอร์ได้พูดดูถูกเขา ด็อกเตอร์มินดี้ได้มาออกรายการทีวีอีกครั้ง ได้พูดถึงดาวหางที่กำลังพุ่งมาที่โลก แต่ดูเหมือนว่าบรีและแจ็คยังมองว่ามันเป็นเรื่องตลก ทำให้มินดี้สติหลุดกลางรายการ มินดี้พูดว่าดาวหาง ที่กำลังมาที่โลก กลับมองว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี เราควรที่จะแก้ไขมันทั้งๆที่ยังมีโอกาสอยู่ ประธานาธิบดี ประธานาธิบดีไม่มีแผนการอะไรช่วยได้เลย และเราจะตายห่ากันหมด แรนดัลได้ถูกคลุมหัวและพาตัวไป ตัดมาที่เคท เธอกำลังจูบกับแฟนหนุ่มอยู่ แต่ดาวหางดันมาขัดจังหวะซะอย่างนั้น เธอได้เห็นดาวหางที่กำลังพุ่งลงมาใกล้โลก มินดี้ได้มองเห็นดาวหางพุ่งเข้ามาใกล้โลก เขาได้จอดรถแล้วได้ชี้ให้ทุกคนดูบนท้องฟ้า นั่นไง ดาวหางที่กำลังพุ่งมาที่โลก ดอกเตอร์แรนดัลได้โทรไปหาเคท ว่าดาวหางดวงนี้สวยแต่ก็น่ากลัว แรนดัลและเคทได้ไลฟ์สดลงโซเชียลมีเดียว่าดาวหางกำลังมาแล้ว ส่วนดอกเตอร์โอเกทอสก็ได้แวะมาหาเคทและมินดี้เพื่อแจ้งว่าตอนนี้ออรีนและแบรดได้ตัดรัสเซีย อินเดีย จีน ออกจากสิทธิแร่ธาตุแล้ว ทำให้ทั้งสามประเทศต้องทำภารกิจร่วมกันโดยสร้างยานอวกาศขึ้นมา เพื่อเปลี่ยนทิศทางดาวหางที่กำลังพุ่งชนโลก แต่เมื่อ สี่สิบ นาทีที่แล้ว ก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นที่ศูนย์ปล่อยยานของรัสเซีย มีการระเบิดขนาดใหญ่ แล้วมันจบแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ภารกิจเดียวของแบดคือความหวังสุดท้าย แรนดัลที่ได้ยิน ถึงกับอึ้งและพูดไม่ออก หลังคุยเสร็จ มินดี้ เคท และแฟนของเคทก็ได้ขับรถไปหาอะไรกินแก้เซ็งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสักหน่อย ระหว่างทางไม่พบใครเลย ทุกคนอยู่บ้านเพื่อรอดูการปล่อยตัวของยานแบด เมื่อซื้อของเสร็จ แรนดัลได้แวะไปที่บ้านเพื่อมาหาจูนและลูกๆ และได้ขอคืนดีกับจูน จูนได้ให้อภัยกับแรนดัลกับเรื่องที่เกิดขึ้น ดอกเตอร์โอเกทอสก็ได้แวะมาหา ตัดไปที่ดาวหาง หลังจากปล่อยยานแบดขึ้นไปที่ดาวหาง ตอนนี้โดรนได้เริ่มทำการระเบิดดาวหางแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จเพราะประธานาธิบดีฉีของจีน แจ้งว่าดาวหางยังอยู่เหมือนเดิมและเบิดทำอะไรไม่ได้เลย อ้าว ชิบหายแล้วสิ ปีเตอร์พูดกับทุกคนว่าไม่เป็นไรนะทุกคน ตอนนี้ปีเตอร์และเจมี่ได้เดินออกไปข้างนอกเพื่อเตรียมหนีไปขึ้นยาน และได้โทรหาดอกเตอร์มินดี้ว่ามียานที่บรรจุคนได้ถึง สองพัน คน เพื่อไปดาวดวงใหม่ที่ใกล้ที่สุด แต่แรนดัล ปฏิเสธข้อเสนอนี้ และตอนนี้ครอบครัวแรนดัลทุกคนก็ได้สวดมนต์ขอพรจากพระเจ้า และตอนนี้ดาวหางได้พุ่งลงมาที่โลกแล้ว ทุกสิ่งมีชีวิตก็ได้สูญสลายหายไปรวมถึงครอบครัวของแรนดัล โลกตอนนี้เต็มไปด้วยแรงระเบิดและไฟที่กำลังลุกไหม้ไปทั่วทั้งผืนโลก และเวลาก็ได้ผ่านมาถึง สองหมื่น สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ปีแล้ว ยานของปีเตอร์ กำลังลงจอดบนดาวดวงใหม่ ประชาชนที่อพยพมาจากยานก็ได้ตื่นขึ้น ออกมาบนดาวดวงใหม่ เจมี่และปีเตอร์ ระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกัน ก็ได้มีสัตว์หน้าตาแปลกประหลาดที่ไม่เคยเห็นบนโลก เดินอยู่แถวนั้น เจมี่ได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วเธอก็ได้ถูกมันจับกินเป็นอาหารซะอย่างนั้น ปีเตอร์ได้พูดว่า มันคือตัวบรอนเทร็อก ดูเหมือนว่าพวกมันจะมองมนุษย์เป็นอาหารซะมากกว่า ดูแล้วไม่น่ารอด แล้วหนังก็ได้ตัดจบไปครับ จบแล้วนะครับ กับการสปอยภาพยนตร์เรื่อง Don't Look Up ก่อนจากกันไปนะครับ กดไลค์ กดติดตามให้ช่องป้ายหนัง ทางเราจะหาภาพยนตร์และซีรีส์น่าดูมาแนะนำให้รับชมกันในคลิปต่อไปนะครับ และพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ